โอเคค่ะ ค่ะยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้ของเรา
ก็เป็นซีรีส์ใสๆน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นยูริเรื่องแรกนะครับของทางกองทัพโปรดักชั่นนะครับก็อยากจะฝากทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่า เคมีเคใจมากน้องออมน้องโฟงนะคะแล้วก็ แอบได้ดูบ้างแล้วเอ้ยอันนี้แอบกระซิบก่อนนะแอบได้ดูบ้างแล้วก็แบบว่าโอ๊ยน่ารักน่ารักเออแซ่บก็มีน่ารักก็มีดราม่าก็มาเออ
<laughs> ตอนถ่ายสดชื่นมากครับจะบอก
หมายถึงพี่อะเหรอ
ใช่ทั้งทีมงานทั้งนักแสดงครับ
ทั้งทีม สดชื่นทั้งทีมครับ
อ๋อ
พี่เพชรในฐานะผู้กำกับแบบว่ามี spoil สักหน่อยไหมคะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบใกล้จะปิดกล้องแล้ว
เอาจริงๆไม่ค่อยอยาก spoil อยากให้ติดตามแต่ว่า แค่จะบอกว่าความรักของสองคนนี้แบบน่ารักมากครับกว่าเขาจะแบบได้มาเป็นคู่กันอะไรเงี้ยมีอุปสรรคนิดหน่อยแต่ว่าจบสวย
กำกับยากไหมคะในระหว่างการถ่ายทำ
จริงๆไม่ยากนะครับเพราะว่าเขาตัวจริงเขาสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ เราแค่ไปจับให้เขาอยู่ใน character นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ธรรมชาติดีชอบ
แล้วก็ต้องชมค่ะทั้งออมทั้งโฟกทั้งนักแสดงทุกคนเขาทำการบ้านมาด
ใชี
เขาตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆค่ะ
่
เห็นว่ากว่าจะได้สองคนนี้มาไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นไงบ้างคะคุณแม่
เป็นปีกว่าเลยเนาะ
ปีกว่าๆครับที่เรา
คือหลายๆคนจะบอกว่าโอ๊ยเห็นกองทัพซื้อนิยายเรื่องนี้มานานมากแล้วทำไมไม่ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องคือหานักแสดงไม่ได้ค่ะ
จริงๆ หาคนที่เหมาะสมไม่ได้
ใช่
สำหรับคริสการนะครับ
ใช่เราก็วนเวียนแคสเอาไม่ได้เอาใหม่ไม่ได้เอาใหม่
ไม่ได้ก็พักก่อนเดี๋ยวค่อยทำใหม่ไม่ได้พักก่อนเดี๋ยว่
ใช
พอเจอ cast ที่ใช่
เจอโฟกก่อน คือเราเจอโฟกก่อนเดินเข้ามาแล้วเขาแบบสว่างวาบมาอย่างนี้เลยแล้วเราก็แบบโอ้เนี่ยแหละเจอการละ
เขามีสปอตไลท์ส่องเนี่ยหรอ
แต่คุณการเขาก็เอาคุณคริสของตัวเองมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นน้องๆเลยคะพอแบบพอเจอแล้วทำไมถึงโปเชฟเป็นเขาสองคน
เขามีเสน่ห์ทั้งคู่จริงๆแล้วเป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วเราก็พอเราเห็นโฟกอย่างที่บอกเห็นโฟกตอนแรกแล้วพอมาเจอออมว่าใช่เขาต้องคู่กันแหละคือเราก็ไม่รู้จะให้โฟกไปคู่กับใครแล้วออมไปคู่กับใครนะจริงๆเขาเหมือนเป็นคู่ซึ่งกันและกันแล้วก็
อืม
support กันเป็นอย่างดี
ใช
เคมีธรรม่ชาติเยอะมากอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว แอปเปิลเนี่ยเป็นซีรีส์ที่เราถ่ายทำโดยเอาบทไปจับก็จริงแต่จริงๆแล้ว character ทั้งคริสกับออมเนี่ยจริงๆแล้วคือ คริสกับการเนี่ยคือออมกับโฟก
ใช่
ค่ะ แล้วพอหันมาทำเกี่ยวกับเป็นแนวผู้หญิง มีความท้าทายยากแปลกใหม่สำหรับพวกพี่ไหมคะ
คือไม่รู้ว่าแปลกใหม่ไหมรู้แต่ว่าทีมงานทุกคนมีความสุข <laughs> ต้องบอกว่าทีมกองทัพเป็นทีมที่เราลุยๆงานหนักๆกันมาเยอะนะครับดราม่าก็เยอะแอคชั่นก็เยอะแล้วก็วายก็ทำไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้ยูริเป็นเรื่องแรก รู้สึกว่าทีมงานทุกคน happy กับการทำงานในครั้งนี้แล้วก็บวกกับน้องๆน่ารักทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะออมกับโฟกด้วยเด็กๆทุกคนน่ารักแล้วก็ยังมีทีม support จากแก๊งทูเวอร์มา support เราอีกอะไรเงี้ยมันเป็นการรวมกันเรียกว่างานนี้เป็น งานแรกเลยนะที่แบบว่าเด็กๆทุกคนได้มีเวทีใน เวทีแสดงออกสำหรับเรื่องนี้ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนแรกก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่โฟกบอกไว้ตลอดว่า นี่ก็เป็นเรื่องแรกของโฟกเลย แต่ว่าพอแบบว่าได้เจอบางทีแบบอันไหนที่มันแอบยากจะมีพี่เพชรพี่เขตก็จะคอยแบบว่ามาดูให้มาดูหน้ามอมาดูอะไรแบบว่าเขาก็จะแบบคอยสอนคอยบอกว่าเออมันก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะ มันก็เรียกว่าความตื่นเต้นก็แอบหายไปรู้สึกว่ามันก็ทำงานง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับออมนะคะ ก็ <laughs> จริงๆก็เหมือนกับโฟกเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย เพราะว่าทางเนี้ยอาจจะเคยผ่านผลงานแสดงมาบ้างแล้ว แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวหลักเลย ก็ทำให้แบบตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ แล้วก็เราทั้งหมดไม่ใช่แค่ออมกับโฟก
ใช่
นักแสดงคนอื่นๆ แล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังตั้งใจกันหมดทุกคนเลยอะค่ะ ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะคะค่ะ
ถ้าคนอยากติดตามอยากรับชมนี่จะติดตามที่ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ก็สามารถรับชมได้ช่องอมรินทร์ช่อง 34 นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 45 ค่ะ ชม uncut ได้ที่ไหนคะพี่ออม
VTV กากาอุลาล่านะคะ ในเวลาเดียวกันค่ะ 4 ทุ่ม 45 เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกองทัพโปรดักชั่น Channel ใน YouTube ด้วยนะคะ
ขายของเก่งมาก
เฮ้ย EP แรก EP แรกขอ
ขอบคุณ EP แรกเดี๋ยว
EP แรก EP แรก EP แรกวันที่ 12 นะคะ จะมี premiere วันที่ 5 ตุลานี้ก่อน แต่ว่า EP แรกเราสามารถรับชมร่วมกันได้นะคะ ที่เมเจอร์สุขุมวิทวันที่ 12 ตุลาคมนี้ค่ะ
ใช่
โอ้ยวันนี้เราเปิดลงทะเบียน
เอาวันนี้เราเปิดลงทะเบียนแล้วจริงใช่ค่ะ
เฮ้ยมันเปิดลงทะเบียนแล้วค่ะ
ใช่แล้วถ้าใครที่อยากจะรู้จักกับนักแสดงทุกคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแอบมีคนถามมาเยอะมากเรื่องราวเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะวันเสาร์นี้เรามี EP 0
ใช่
EP 0มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ วันที่ 5 นี้ก็ติดตามชมกันได้ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตก่อน
ค่ะ